สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้เรามาตามกันต่อนะคะ ข่าวล่าสุดที่ออกข่าวกันมาหลายวันนี้คือการที่ทางด้านอัยการเนี่ยยื่นอุทธรณ์กรณีคดีรุกป่าของลุงพลนะคะ เรื่องนี้นะคะ จัดได้ว่าเป็นการทำงานของทางอัยการเป็นเรื่องปกตินะคะ การที่จะมีใครมาพูดหรือแสดงความเห็นว่าเหมือนว่าจะกลั่นแกล้งนะคะ จะถูกกลั่นแกล้งนั้น ตัวแม่หมอคิดว่าไม่น่าจะใช่เรื่องนี้นะคะนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่เป็นการพิจารณาของศาลเป็นการทำงานของทางอัยการ นะคะ เรื่องการทำงานของอัยการเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่จะมีการยื่น ให้ศาลยื่นขอให้ศาลพิจารณาใหม่ว่าผลการตัดสินของศาลชั้นต้นเนี่ย มันน่าจะรื้อขึ้นมาพิจารณาใหม่ว่า ให้ต่างจากศาลชั้นต้นค่ะ คือศาลชั้นต้นนี้ ตัดสินจำคุกแต่ว่าให้รอลงอาญา ส่วนทางอัยการก็ขอยื่นอุทธรณ์ว่าไม่ให้รอลงอาญา เป็นการทำงานเป็นหน้าที่ของทางอัยการอยู่แล้วนะคะ ลองมาฟังความคิดเห็นของ คุณทนายรัชพลซึ่ง พูดในแนวของวิชาการพูดในแนวของทางด้าน นิตินะคะ ทางด้านกฎหมายที่เขาทำกันเป็นเรื่องปกติ ฉะนั้นก็อยากให้ เอฟ ซี ผู้ติดตามข่าวเรื่องนี้ก็ติดตามอย่างมีสตินะคะ ลองมาฟังคุณทนายรัชพลพูดถึงเรื่องนี้อย่างมีเหตุและผลแล้วก็เราก็แค่รอคำตัดสิน เพราะทางทนายก็ยังคิดว่ายังมั่นใจว่าศาลอุทธรณ์ก็ยังคงยืนตามศาลชั้นต้น นั่นคือรอลงอาญาเหมือนเดิมเพราะว่าไม่ใช่ความผิดร้ายแรงอะไร เปรียบเทียบกับความผิดร้ายแรงก็ยัง
นะครับก็คือในคดีที่ลุงพลเนี่ยไปสร้างพญานาคในเขตป่า
ยืนศาลฎีกายังยืนให้รอลงอาญา
นะครับไปพื้นที่ป่า
ดังเช่นของเสี่ยเบนซ์นะคะ
ซึ่งก็โดนคดีในเรื่องของ
ลองมาฟังค่ะ
รุกที่ป่าอะไร นะครับก็คือในคดีที่ลุงพลเนี่ยไปสร้างพญานาคในเขตป่านะครับไปพื้นที่ป่าซึ่งก็โดนคดีในเรื่องของลุกที่ป่าอะไรทำนองนี้นะครับเอ่อเราจะเห็นกันนะฮะว่าในช่วงเดือนเมษาปีหกห้าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคำตัดสินมานะครับหลังจากที่ขึ้นศาลมานานนะครับโดยตอนนั้นเนี่ยศาลนะครับตัดสินลงโทษสองปีสามเดือนนะครับส่วนโทษจำคุกเนี่ยให้รอลงอาญานะครับแล้วก็ให้มีการรื้อถอนพญานาคออกไปนะครับในส่วนเนี้ยนะครับพอดีวันนี้นะครับมีข่าวมาว่าทาง อัยการนะครับได้มีการอุทธรณ์นะครับก็คือจากเดิมเนี่ยศาลตัดสินให้รอลงอาญาเนี่ยครับวันนี้อัยการอุทธรณ์นะครับขอให้ไม่รอลงอาญานะครับก็ขอให้ก็คือมีการขอให้จำคุกลุงพลเลยนะครับเนื่องจากว่าอาจจะมองว่าลุงพลเนี่ยไม่สำนึกผิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมซึ่งในส่วนเนี่ย ถามว่าเกินความคาดหมายไหมนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าก็เป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติโดยส่วนใหญ่เนี่ยอัยการนะครับเขาก็จะสู้ๆกันไปนะครับบางทีก็อาจจะถึงฎีกาก็เป็นไปได้นะครับผมเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเรื่องปกติผมขอยกตัวอย่างเคสหนึ่งนะครับซึ่งในอดีตผ่านมาเนี่ยก็เป็นข่าวใหญ่นะครับแล้วก็มีพนักงานอัยการเนี่ยก็ยื่นอุทธรณ์ในลักษณะเดียวกันนะครับก็คือในคดีของเสี่ยรถเบนซ์นะครับที่เมาแล้วขับนะครับแล้วก็ไปชนคนอื่นนะครับคดีนั้นเนี่ยเสี่ยรถเบนซ์เนี่ยรับสารภาพนะครับรับสารภาพด้วยซ้ำแล้วก็มีการเยียวยาเหยื่อนะครับเป็นวงเงินถึงสี่สิบกว่าล้านน่าน่าจะประมาณสี่สิบห้าล้านนะครับในคดีนั้นเนี่ยศาลชั้นต้นนะครับก็รอลงอาญาแต่ก็ปรากฏว่าทางพนักงานอัยการเนี่ยก็ได้มีการยื่นอุทธรณ์นะครับขอให้ศาลไม่รอลงอาญาก็คือยื่นอุทธรณ์เนี่ยขอให้ติดคุกเลยนะครับ ก็เป็นในลักษณะเดียวกันนะฮะในขณะที่ ขนาดคดีเสี่ยเบนซ์เนี่ยนะครับรับสารภาพแล้วนะครับแล้วก็มีการเยียวยาผู้เสียหายแล้วทางพนักงานอัยการก็ยังยื่นอุทธรณ์ขอให้ไม่รอลงอาญานะครับซึ่งในคดีของลุงพลเนี่ยนะครับ ในคดีของลุงพลเนี่ยศาลชั้นต้นลุงพลสู้ด้วยนะครับไม่ได้รับสารภาพนะครับแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าแปลกใจที่พนักงานอัยการจะยื่นอุทธรณ์ขอให้ไม่รอลงอาญานะครับขนาดคดีเสี่ยเบนซ์เนี่ยนะครับรับสารภาพแล้วเยียวยาผู้เสียหายแล้วยังโดนยื่นอุทธรณ์นะครับขอให้ไม่รอลงอาญานะครับเพราะฉะนั้นในคดีของลุงพลเนี่ยสู้คดีด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นอัยการจะยื่นอุทธรณ์ขอให้ไม่รอลงอาญาเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับแต่ทีนี้ ก็ต้องรอดูนะครับว่าศาลอุทธรณ์จะมีคำสั่งอย่างไรว่าจะติดคุกหรือเปล่าหรือว่า ไม่รอลงอาญาหรือเปล่าหรือว่าหรือว่าจะรอลงอาญานะครับตรงนี้ก็ไม่ไม่ถือว่าเป็นเรื่องแปลกที่พนักงานอัยการยื่นอุทธรณ์เพียงแต่ว่าศาลจะสั่งยังไงนะครับซึ่งในความเห็นของผมอ่ะผมก็ยังมองนะว่าศาลก็น่าจะรอลงอาญาอยู่ดีนะครับในศาลอุทธรณ์นะครับส่วนอัยการเนี่ยก็อาจจะเป็นการทำงานตามปกติของเขาเท่านั้นเองนะครับก็ไม่ใช่เรื่องที่เกินความคาดหมายแต่อย่างใดครับ